พี่น้อง
มาพี่น้องกราบสบายดีเด้อพี่น้อง มากินส้มตำตอนบ่าย ส้มตำหอยโข่ง มาเด้อมาเด้อ หอยโข่งนาเด้อพี่น้อง มึงดูเขาว่าแซ่บแท้
เจ้ามีมันบอก
แซ่บเลย มีข้าวไหมหมอ หอยโข่งนาพี่น้อง กินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอีกแล้ว แซ่บแซ่บ ตำบักหุ่งกันนะ ทำเอง ตำใส่มะเขืออึ ใส่มะเขือขน เจ็บคอ กินแล้วมันเซาเจ็บ หรือมันสิเจ็บกว่าเดิม ข้อยก็บ่ฮู้เด้อพี่น้อง หอยนาโลละ 100 บ่ได้แยะเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลมแท้ๆ พ่อ ลมกระดกกระเดียกปิดแน่ค่ะลมนะ
เอาไป
แซ่บแซ่บ
ครับ ขออย่างเหยียดขาเลยพี่น้อง ค่อยปวดขาไป โอ้ ลมนี่เลย ปวดบ่ออก แม่หอยปังมีแบบนี้กินได้เนาะ
ผมไม่มีหอยปัง
หอยปังหน่วยไงนะ มันก็
แซ่บ ลมใส่
นี่นั่นนี่ดีหลายอย่างเลยเด้อพี่น้อง บ่ฮ้อนอย่างเว้น
เบิ่งมีต้นไม้ มันเย็น
ร่มโล่ง
ตอนแรกเขายังคิดยาก น้ำฮ้อนกับบ่ฮ้อนจ้ะ ตอนแรกเขาต้องฮ้อน ฮ้อนไปยากนะ มันมีแอร์อยู่
ที่แรกเขาคิดว่าย่านฮ้อนอยู่ แต่บ่อยากเปิดแอร์มันมือนี่นะ เอ้า
แซ่บหอย
บัดนี้เขาวันนั้นเลย
อ้วนเนาะหอยเนี่ย
อืม
พอซื้อโลละ100บ่แงะเนี่ย ตำหอยโข่ง หวาน คือว่า ถ้าเป็นเด็กน้อย เวลาฝนตกก็ไปหาเก็บเอาน้ำไหล ทั้งขี้เป็ด ขี้ไก่ ขี้งัว ขี้ควาย ขี้คน ไหลลงไปในทุ่งนา กินได้คือเก่า สมัยตะกี้ห้องน้ำคนก็บ่ค่อยมีดอก ตอนเป็นเด็กน้อย พอขี้ก็แล่นเข้าป่า ขอโทษขออภัย
เอาอีหลี มันคือของจริง ต้องยอมรับไปเลย ไปเล่นโคกไฮ่เล่นนาก็ปวดขึ้นมาก็ข้ามคูนแท้แล้ว นั่นก็เฮ็ดนากินนี่เนาะ
กินอยู่กับพากันเว้าเนาะ ขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้เว้าให้ฟัง
ขอเน้นหอยก่อนเด้อพี่น้อง
แซ่บแซ่บ ค่อยมัก
เอาว่าหอยเนี่ยก็มักตัวพี่น้อง
บ่าวเผ็ดมักหอย
หอย หอยเปียกบ่ หอยนี่มันเปียกบ่เนี่ย
ฮะ
หอยเปียก
หอยเปียก หอยมันก็เปียกแล้วมันมีน้ำเนาะ
แบบ เบิ่ง แม่เบิ่ง อะไร ยางหอย
กินเลิกเลิก
กินแม่กิน
แซ่บแซ่บ ถ้าเขาแซ่บเขาว่าแซ่บ
ครับ จะไม่ต้องเกรงใจเขาเด้อ มันหลาย
ก็บ่ปานใดหรอก ทำไมเป็นผู้สาวเขาประกล้าศกินหอยยังไง
เป็นหยัง
อ่ะ จูบหอยจูบแกงขี้เหล็ก ผู้บ่าวมานั่งเฝ้าไม่ได้ไม่กล้ากิน
อืม
อยากอายเหรอวะ
อืม
สาวจะมาจูบหอยดังแต่ว่าสันท่วงเฮา
อืมอืม
เอา ผู้สาวกินเลยว่าสันสั
อืม สมัยมันเปลี่ยนไปแล้วผู้สาวโซ่กินครับ สมัย
ยันจะบ่ดังเลย
อืม
คู่มือนี่บ่ดังเลยใส่ไม้
อืม สมัยมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว วันนี้โชว์กินแล้ว แต่กี้ยังผู้ใดกินหลายบ่พื้นกันกินแบบทุกข์แต่ยากเนาะ พอช่วงผู้ใดกินหลายดัง
คู่มือเขากินอะไรเขามีปัญญา
อืม
มันเป็นกินตอนทุกใจเนี่ยเขาเรียกว่าคนมีปัญญาซื้อแดก
อืม อืม
เข้าใจ
อืม โล่งแล้ว
ดาวตากผ่ากู
เราตามขาน้ำมัน คือประเทศจีนเกาหลีเห็นว่าเขากิน อืม เป็นมาม่าคือเขาเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บกว่าเห็น อืม นี่คือพูดถึงบักซี่ไม่หอม
อะไร
ผักซี่อ่ะ
อ่ะ เขากินผักซี
อืม
กินอยู่ค่ะมันบ่เข้ากันนะ
แม่จะขึ้นฮอดอ้อมปลาไหลเลย
เขากินกับป่นกับลาบกินอยู่
อ้อมปลาดุกอ้อมปลาไหล อืม
มันก็ตำหุ่งบ่อยาก
อ้อมเขียดหน่อยนะ
เอาจักหน่อยมาสร้างมันแยะ
อืม อ้อมเขียดหน่อยใช้บางหลังผมเนาะ
อ้อมกบไป ขาใหญ่ๆนะมันแซ่บ
อืมอืม ไม่บาจิตาบ้านเพชรเนาะ ถึงบ้านจะไปจับพี่หมอ จะไปจับหอยให้หมอขยะ
ว่าเมียกินหอยเบิดเป็นกิโล
เอามันเลย
ได้หลายอยู่
เออ ของแซ่บ บ่สุภาพขอโทษขออภัยพี่น้อง มันบ่กินข้าวเลยที่บ่เก็บของเนาะ
กินแล้วขอกินข้าวต้มแล้ว กินข้าวต้มห่อท้องแฮง อิ่มแล้วเด้อบัด เดี๋ยวเอาไปกิน ล้างมือ
มันกรอบนี่บ่แน่ได้เต็มที่หรอก
โอ้ย
กินพี่น้อง
เฮ็ดผัก
เดินร้านบ่เดิน มีน้ำพร้อม หน่วยใหญ่อยู่พี่น้อง
โอ้ ลมแฮงขนาดนี้
เออ ลมแฮง มีหน่วยใหญ่มัน
แฮงแล้วเนี่ย ยังจะเปิดแอร์ให้ลูกบ่ล่ะ
บ่เลย
ต้องเปิดเหรอ อากาศมันร้อน
ยำเจอมะเขือ โอ้ หน่วยน้อยเนี่ยแกะยาก อันนี้ก็เท่าแหลม มันเท่าแหลมมันแทงมันตู้ เว้ย นี่ยังมาทางขี้มูก
โอ้ คนเป็นหวัด อ้าว เป็นหยัง
ไปมักมืดหอยอย่างกระตำ โอเคนะแม่นะ ขอพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ได้อยู่
มันไม่ได้ส้มนะมันกินไปกินมา